ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับรายการ GE HOT Gaming แล้วเราก็อยู่เกม Crystal of atlan นะครับผม วันนี้กะว่า จะมาลองเล่น PVP แบบ 3-3 นะ เล่นครั้งแรก ใน PVP 3-3 ผมก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรไปเพราะว่า PVP 3-3 PVP มัน ไม่ได้วัดค่าพลังในพวก costume อะไรของเราไง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวอะไรไปเล่น แต่ผมคิดว่าผมจะลองเอาน้องปืนไปเล่นสักหน่อย เปิดมาด้วยน้องปืนก่อน ยังไม่เคยเล่น ยังไม่เคยเอาน้องปืนไป PVP เลยนะ ตั้งแต่ ไอ้นี่มา ตั้งแต่เวล60มานี่ผมยัง ไม่เคยเอาเลยนะ ผมแค่แบบเอามาฟาร์มแล้วก็เก็บตังค์นะครับนะ เดี๋ยวเก็บตังค์เอาตังค์ใส่คลังก่อน ตังค์มีเป็นล้าน จะทำ3 ล้านนะครับ เพื่อที่จะสร้างของนะ คือมันเป็นตัวเอาไว้ฟาร์มอ่ะ มันเคลียร์มอนได้ค่อนข้างไวนะ เป็นตัวเอาไว้ฟาร์มนะส่วนใหญ่ แล้วก็การที่เราจะ PVP เราต้อง จัด control skill ของเราก่อน ว่าเราจะเอา skill อะไรลงไป skill นี้ใส่แน่นอน เพราะว่ามันเป็น skill ที่ ดึงดูดฝั่งตรงข้ามได้ดี อันนี้เอาไว้ยิงระยะไกล ส่วนอันนี้ จะเอามาก็ดีนะ เนี่ย skill นี้น่าจะต้องเอามาเพราะว่าเอาไว้หลบ เอาไว้หนีแล้วก็สวนกลับได้ มันสไลด์ระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายนี่เอามานะ เดี๋ยวเราต้องเอาถ้าไม่ตายอันนี้ออก แล้วก็ อัพอันนี้เข้ามา อัพนี้ไว้5แล้วก็ อันนี้จำเป็น มันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่มีประโยชน์ครับ ระยะไกล อัพ อันนี้อัพไว้ เอาไว้แบบว่าโจมตีระยะใกล้แบบเวลาศัตรูเข้ามาแล้วเราก็จะงัดครับ ส่วนไอ้ skill ที่เราจะเอาออกไปก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ย้ายมา ตรงนี้ skill สก้า skill เพลิง skill สายฟ้า สายฟ้าเหรอ เอาเป็นยังไงดี เอาเป็นอย่างนี้ แล้ว skill นี้ มาไว้ตรงนี้ มันจะเป็นเซตสายฟ้า โซนสายฟ้าไปเลย แต่บาซูก้าเนี้ยค่อนข้างที่จำเป็นนะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์ เพราะฉะนั้น เราจะเอามาแทนอะไรดี skill ไฟ skill ขึ้นขี่ skill นี้มันทำ damage ได้ดีไอ skill ขี่ปืนของเรามันทำ damage ได้ดี Skill มันค่อนข้างที่จะ มัน skill ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์หลาย เยอะอะมัน skill มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันก็เลย ตัดสินใจค่อนข้างยากหน่อยใน ลองเอาไป PVP สัก แบบ PVP คนเดียวสักรอบดีกว่าเนาะ เหมือน warm อ่ะ อยู่ไหนวะ PVP นี่ไงจัดลำดับ นี่เห็นไหมยังไม่เคยลงเลยสักครั้งเลย ลองอันนี้ คือน้องปืน มันค่อนข้างที่จะช้านะครับ skill เขาค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่ามันแลกมาด้วยที่ damage ที่ค่อนข้างที่แบบหนักหน่วงและหน่วงหนักมาก แต่ว่าเกมด้วยที่เกมนี้มันไอ้นี่ไง เกมมันค่อนข้างที่แบบมันมี stamina เนาะเราก็ใส่ skill ได้ไม่ตลอด แต่ skill RPG อ่ะมัน ที่มันยิง missile ต่อเนื่องมันค่อนข้างที่แบบ
You through some great
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
First, head to the center of the
มันค่อนข้างที่จะแบบ ตอนนี้มันก็จะสอนก่อนนะ โอเคเนี่ยมันจะบอกมีหลอด stamina ถ้าหลอด stamina หมดเราก็ใช้ skill ไม่ได้นะครับ ยิงตุ้ม โอเคแล้วเราก็รอ cooldown
Your energy wisely. Skills cannot be used when your energy is empty. Disengage to recover energy. Next, I'll explain the PvP protection mechanism. Keep attacking your opponent.
โอเค
A white light surrounds enemies when they're protected.
skill เนี้ยค่อนข้างไกลค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อน้องมาก
Watch out for their counterattack! That's everything you need to know for now. The battle will recommence. Get ready!
stamina หมดรอน โอเครอบนี้ได้สู้จริงนะครับ สู้กับ bot นะช่วง3 turn แรกเราจะได้สู้กับ bot ก่อน ผมจะมาทดสอบว่า skill ไหนมันจะมีประโยชน์ต่อ team fight นะอ่ะยัง โอเค เอาไม่ล็อกเป้าหมายเหรอ นี่ไง ดูดิถ้าไม่ตายเราจะขนาดไหนกันเชียววะ โอ้ยังคุณดำไม่เสร็จ what the fuck จีเลย โอเค สู้กับบอทตัวที่2ครับ แต่ว่าจะมา3-3แล้วเนี่ย มาได้น้องปืน PVP 1-1 เฉยเลย อ้าว เปลี่ยนคอนเทนต์เลยดิเฮีย รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย โอเค สู้ต่อครับ เนี่ยพอแบบ คนเขาไม่ค่อย ไม่ได้ทำอะไรแล้วอะ ไม่ค่อยได้ฟาร์มเหมือนพวกที่แบบว่า top player top player เขาจะเน้นของเน้น AOE ใช่ไหม เน้นแบบว่าเก็บมอนทำของใช่ป่ะ แต่ว่าไม่อะสำหรับผมแม่ง เอาน้องปืนมา เล่น PVP ส่วนใหญ่อะเล่นจบแล้วก็เล่น PVP ต่อนะครับ พูดไม่ถึง จีเลย ตาม อุ๊ย รอคุณดาว รอคุณดาว skill นี้ค่อนข้างกว้างนะ โอ้ย รู้ละว่าเอา skill อะไรออก จีเลย วิ่งตามอย่างนี้ มันเป็น bot นะครับ นี่ไง regen ค่อนข้างที่จะไวอยู่ ตูม เอาไม่โดน เรายิงไกลครับ วิไซวิไซวิไซ เผาเลย เรียบร้อย ผมรู้แล้วว่าจะเอา skill อะไรออก ผมรู้ละ ผมเห็น skill ที่แบบไม่ค่อยจะเป็นละ เฮ้ย แต่ว่ามันมีไว้ก็ดีนะ แต่ skill มัน cooldown ค่อนข้างนาน เอาออกเถอะนะ รู้แล้วว่าจะเอาอะไรออก นี่แหละวิธีการทดสอบ skill ว่าไป test กับ bot ก่อน รับของ ปรับ skill เราจะเอาบิไซใช่ไหม บิไซเข้ามา นี่ บิไซมาแทนอันนี้ พอเราขังปุ๊บ เราก็ยิงต่อเลย จริงๆบิไซ skill บิไซมันสามารถแบบว่า trade ระยะไกลได้นะ โอ้โห แล้วเจอ Berserker บอกเลยว่า Berserker นี่แม่ง เวล60คือมัน buff โล่ขึ้นมานี่คือแบบ กินเลือดประมาณ 20% แต่ที่เหลือมันเป็นโล่อะมันจะหนามาก แล้ว skill เข้าเขาเยอะด้วยดิ ประเด็น นี่ไง ผมขังก่อนเลย แล้วก็ยิงต่อ เผาเลย เฮ้ย นี่ อ๋อ สักทีดิ เออ skill กว้างมากนะ นี่เป็น แล้วเป็น missile ติดตามด้วยนะ โอ้ไม่โดนยอดเยี่ยม รอคุณดาวครับเขาก็โดนเผาไป นี่ skill เนี้ยแรง ตั้งแต่ได้เล่นมานะ skill เนี้ยรู้สึกว่าแรงสุดละนี่ไง skill มัน เขาเรียกว่า damage เป็นวงกว้างด้วยไม่พอ damage มันแรงด้วยนะ โดนหลายหลายดอกอยู่ แต่นี่อันนี้ยังเป็น bot อยู่อะถ้าคนมันจะมีชั้นเชิงมากกว่านี้ไป เราจะเจอผู้เล่นที่แบบว่า หลากหลายอะ สู้แบบหลากหลายนี่รอบนี้เราจะเจอคนละ นี่คือครั้งแรกที่เราจะเจอคนนะ เรามาดูกันว่าน้องปืนเราจะรอดไหมอะแล้วเชี่ยแล้วเจอหมัดอ่ะดิ หมัดนี่คือ damage รุนแรงซะด้วย เราต้องสู้แบบมีสติ แต่น้องปืนรู้สึกว่าจะใช้ energy น้อยกว่าน้องหมัดนะ น้องหมัดจะใช้ energy เยอะ ใช้ประมาณ2 skill 3 skill ก็หมดแล้ว แต่น้องปืนนี่สามารถใช้ได้4เลยนะ เท่าที่ดูมา เท่าที่ ได้จับมานะ แต่เราก็ต้อง save อยู่เพราะว่า น้องหมัดค่อนข้างที่แบบว่า OP เออเอออีกคือโอ้ เออ หมดแล้วเลยดิ จะสู้ระยะใกล้กับผมก็ได้นะไอ้หนุ่ม โอ้ โอ้โหโดนเบ่งอ๋อโดน combo แล้วดิ โอ้ นี่ไงยิงแม่งเลย กระสุนติดตาม ตุ้ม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 โดนเต็ม โดนเต็มเต็มนี่ไงตามเข้าไปช็อตไฟฟ้า ยิงยิงยิง ยิง ยิงยิงหมดอ่ะ โดน damage สุดท้าย ไอ้คนนี้เขาเล่นหมัดไม่ค่อยช่ำหมัดอะ skill เข้ามันน้อยครับน้อยมาก มันต้องแบบมันมี skill เข้าอะเท่าที่ผมเล่นมานะ เวล60อะ skill เข้ามันจะมี skill ที่มันกระโดดต่อยใช่ไหม skill แรกของผมอะกระโดดต่อยแล้วก็จะมี skill ที่มันสามารถจับทุ่มได้ แต่ก็ต้องรอเลเวลอยู่ประมาณ50มั้ง50 55นี่แหละจะได้ skill จับทุ่มมันจะพุ่งเข้าไปในระยะสั้นๆแล้วก็จับทุ่มโดยที่มันจะกัน เขาเรียกว่าเขาไม่ได้มันไม่ได้กันดิเขาเรียกว่าไม่สนว่าจะโดน damage อะไรอ่ะ คือเขาจะพุ่งเข้ามา ทุ่มเราอย่างเดียวเลยจับแล้วก็ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วต่อ combo ได้แต่หมัดมันข้อเสียคือมันตีช้า skill แรงแต่ตีช้า แล้วเราเจอ Berserker นี่แหละถ้าคนเก่งๆอ่ะมันเล่นอย่างเงี้ยแหละ ลอยคู่ นี่ไง โอ้เขาทำไม่ตายใส่เรา จังหวะถ้าไม่ตายเขาเป็นอมตะไงเกมเนี้ย เก็บ energy เราจะรีเร็วครับแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น เขาค่อนข้างที่จะแบบไอ้ขี้นี่น่ารำคาญจังวะอะไรประมาณนี้ป่ะ นี่ เออ กระตุกอะไรอ่ะ อ้าวเสร็จดิ เข้าแค่นี้แหละ มันมีเกาะ ใช้ skill ระยะไกลเหรอได้ดิ ถ้าไม่ตาย นี่ไงไอ้หนุ่ม จีเลย จีเลย โอ้ไม่ถึง แรงดูด แรงดูด โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งทำให้ตายใส่ผม ชิบหาย อือ ปืน เออ เสร็จกู เฮ้ย เวน อึดจังอะ เสร็จดี เฮ้ย ไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย แข็งจังอะ แม่งแข็งจัง เลือดหมดหลอดแล้วไม่ตายดิ โอ้ตายแล้วเกือบตายเอง โอ้ โดนเขาสวนมา ถ้าไม่ตายเขา คุณดาวเร็วจัดเมื่อกี้ ถ้าไม่ตายที่มันแบบว่าชงเชงชงเชงอ่ะ ของนักดาบอ่ะ คุณดาวเร็วจัดเลย โอเค รอบนี้น่าจะ ถ้าฉัน โอ้โห เจอวอลล็อกว่ะ วอลล็อกนี้มี skill ดึงดูด เอ้ย เราก็มี กลัวอะไรล่ะ skill ดึงดูดเราเลเวล10นะดิ เราจะ cooldown เร็วกว่า ของเขาต้องเลเวล20เลเวล25ถึงจะได้ วิ่งเร็วจังอ่ะ หนุ่ม พี่ชัยตาม โอ้โห เขาทำไม่ตายเลยว่ะ ถ้าไม่ตายมัน เอาเรียบร้อยแล้วโดนคอมโบเลย โอ้ หมด ก๊อกก้อน อุ้ยเชี่ยไม่โดน เก็บ energy ครับ เราเสียเปรียบเรื่องเลือด ตอนนี้ โอ้โหมันพุ่งเข้าหาได้ ว้า เขาเล่นกับเราอะเนี่ย อ๋อเขาปล่อย skill เพื่อรอ skill อีก skill หนึ่งนี่หว่า ชิบหาย เรียบร้อยแตก โอ้โห skill แม่งไม่โดนเลยวะ skill นี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งไม่ตีอะไม่ตีธรรมดาอะไรหนุ่ม ไอ้เหี้ยอะไรอะทำไมตัวละครผมมันไม่ตีธรรมดาให้วะ คือถ้าผมกดค้างมันต้องตีธรรมดาให้ปะวะ กดค้างมันจะเป็นการงัดขึ้นอะเอ้ยงงว่ะ แปลก ทำไมไม่ตีธรรมดาให้วะทั้งนั้นที่ผมก็อัพแล้วอะ เนี่ย skill เนี้ย เนี่ยมันจะเขียนว่าเนี่ย กดค้างปุ่มโจมตีพื้นฐานจะยกขึ้นกดค้างจะโจมตีกลางอากาศเนี่ยเห็นไหม แล้วจะทุ่มลงมันต้องมีดิไอ้เหี้ย ไม่มีเฉยเลย skill นี้มัน ถ้าระยะไม่ถึงมันก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะใช่ปะ ระยะไม่ถึงทำอะไรไม่ได้ ใส่ skill อะไรดีอะนี่แล้วกัน ไกลๆ cooldown นานหน่อยแต่ก็มีน่าจะมีประโยชน์ เปลี่ยนพลิกแพลง skill โหเจอแต่ละตัวเร็วๆทั้งนั้นเลย นักดาบก็มี skill เข้า เรายังไม่ได้ไปรับของเลยนี่หว่า เอาอาวุธเนี่ย เราจะ ตีสู้กับนักดาบไม่ได้นะครับ นักดาบมันค่อนข้างที่จะตีเร็ว แล้วเรา skill มั่วไปดิไอ้เหี้ย โอ้เราแดดหมดไปแล้ว โอ้โหนี่ถ้าไม่เล็งอันเนี้ย เนี่ย skill นักดาบมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มี skill ไกลค่อนข้างเยอะ ยิงโคตรช้า ตุ้ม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  นิ่งทำไมหนุ่ม ยังยืนนิ่งทำไมอ่ะ ไม่อยากสู้เหรอ เออตายไปซะไม่อยากสู้ก็ เป็นค่าประสบการณ์ของข้าไปซะไอ้หนุ่ม มาครับตาสุดท้าย ตานี้ขอให้ขึ้น silver เออเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปรับก่อน นี่มันต้องรับอันนี้มันจะได้ค่า PVP มา เนี่ยเห็นไหม กด เฮ้ย เออ นี่
Competitive gear is divided into different categories.
นี่
You'll have to switch tabs to equip them.
ค่าพลังเราก็ สูงขึ้นมานิดนึง เอาไว้จัดการ PVP ดูดิตัวละครผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปล่อยเซอร์เลย มาดิ โอ้โหเหี้ยแม่ง นักการ์ดมันตีเร็วอะนักการ์ดมันตีเร็วครับ คือตัว กันสาย gunner มันไอ้นี่ได้ไวเขาเรียกว่าอะไรวะมันเคลียร์มอนได้ไว skill มันวงกว้างเยอะ แต่ skill มันช้ามัน delay ช็อตเลย มันส่งหน้าปอมมา ช็อตเลยเผาเผาเออ สวนเลย skill เรา cooldown ไวเว้ย ยิงเลยโดนโดนโดน โดนโดนโดนเต็มโดนเต็ม นี่ skill cooldown ไวดิประเด็นนี่เผาเลยจี ยิงต่อ รู้สึกรำคาญปะล่ะ นี่เต็มเต็มขอโทษขอโทษแล้วกัน เข้ามาใกล้ๆก็โดนดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มลงมานี่แล้วก็เผาเลยแล้วก็ ตาย เห็นล่ะ โอ้โหนี่มัน no damage นี่ว่า perfect damage แม่ เล่นยังไงให้ no damage ได้วะเนี่ยแล้วขึ้นระดับ silver ไปดิ โอ้เอ้าเขาก็ทำ damage เราได้นี่หว่าเอ้ได้ตั้ง513เนี่ยไง นี่ silver 3ไปดิ อ่ะอีกสักตาไป ก็เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ คืออะไรอ๋อโอเค เจอระดับ silver เราก็จะเจอคนเก่งขึ้นครับ โอ้โหนี่เราจะเจอครบทุกสายแล้วมั้งเนี่ย ยกเว้นน้องเคียวนะฮะ น้องเคียวกับสายดาบคู่นี่ยังไม่เจอครับ เอ้ยนักเวทธาตุก็ยังไม่เจอนี่หว่า ตัวอื่นเจอหมดละ โอเคเขาเปลี่ยนเป็นสายไฟอ่ะอ๋อไม่ใช่เหรอไอเนี่ยค่อนข้างสู้ยากเพราะมันตัวตีไกลได้อะ ยิงเลย skill นี้เรากว้างช็อตทำ damage ไปหน่อย ยิงอะไรขนาดนั้นนะไอ้หนุ่ม อ้าวโดน skill เราค่อนข้างที่จะ cooldown ไวนะเราไม่ต้องรีบเลยนะเดี๋ยวเขาจะ พุ่งเข้ามาหาเรานะ อ้าวไอ้ชิแม่งน่ารำคาญจังเลย เอาแล้วเขาจะพุ่งเข้าใส่เราแล้วเว้ย เอ้ยยิงดักก่อน ล้อ overheat เขาไม่เข้าเราก็ไม่เข้าเอาดิตัวเราแม่งตีไกล ตุ้ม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 โดนไหมไม่โดนโอ้ ฮันแน่ นี่อ่ะแหลมเหรอแหลมเหรอ ไม่เข้ามาเราก็ไม่เข้านะ ตัวเราไม่ต้องเข้าอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง มาดิคาไรโลโตขึ้นแล้วก็ยิงกลางอากาศเป็นทีแล้วก็นี่ถอยออกมา ฮะ ฮะ ยิง จี่แม่งเลยนี่นี่นี่จี่เลยถอยออกมาแล้วก็ อี rocket launcher ไปที เฮ้ยแล้วเรา dash หลบมาได้ นี่ไงพุ่งสวนพุ่งสวน ถ้าไม่ตายไปหนึ่งที เออ มาดิ แล้วก็ถ้าไม่ตายไปอีกที โอ้โหเกือบแตก โอ้โหบอกเลย นี่ไงยิง ยิง เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลืมไป energy หมด เออคือเออขอโทษเออเออใจเย็นเออโอ้มันตีธรรมดาสวน มันโอ้ เออ เออเฮียไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตีธรรมดาสวนกู เฮ้ยย่านี่โดนเต็มแล้วเราเผามันลงเลย เออ burn baby burn ยิงซ้ำนี่มันไส้ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มาเล่น PVP แบบกับน้องปืนแบบสนุกสนุกนะ เออ ก็แพ้ตาหนึ่งนะที่เหลือชนะหมดนะไม่รู้ว่าชนะกี่รอบนะ แต่ก็ชนะมาแล้ว เออโคตรจะตึงโคตรจะขิงเลยเออ ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะให้ถึง 500 subscribe ให้ไวที่สุดนะ เออ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเจอกัน มัน โพสท่าไง บ๊ายบายครับ นี่โบกมือโบกมือบ๊ายบายคนดู